ไอดอลหนุ่มได้เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาหนักมากค่ะ และขอยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะคะสำหรับกูหลันตี้ไอดอลหนุ่มที่เคยประกวดรายการโปรดูสที่ฝั่งจีนค่ะ และการมาเที่ยวเมืองไทยในครั้งนี้นะคะ ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะปลื้มเป็นพิเศษนะคะ และเขาก็ได้แชร์โมเมนต์ต่างๆ ลงเว่ยป๋อแบบรัวๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพของพวงมาลัยต้อนรับจากทางโรงแรม สาวสวยที่กำลังนั่งตีขิม ไข่เจียวปู และไข่คกนะคะ ต้องบอกเลยว่าแต่ละอย่างนั้นเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้เที่ยวเมืองไทยให้สนุกค่ะ